สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะกับจ่าป้อค่ะมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับแม่หน่อยค่ะ แตกหางวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม คันบ่ถูกให้เตะปากว่าสั่นงวดนี้มั่นใจคักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะปล่อยเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม แม่ชีเนาะค่ะน้องมาบอกเลขค่ะ จังใดกะมารับชมรับฟังนำกันเนาะว่าแม่หน่อยนี่เพิ่นสิปล่อยตัวเลขตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้านหลังเฮาล่ะค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นบอกว่า คันบอกเตะปาก คันบอกให้เตะปาก
ไปค่ะ ไปรับชมรับฟังนำกันค่ะคุณค่ะเสียงเว้าอยู่คุณค่ะ
บอกให้เตะปาก
ค่ะจังใดก็ไปฟัง
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
ับ
แม่หน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดีค่ะ
รับประกันความแม่นครับผม
ครับ
เอาคือได้ยิน
ยังคือเก่า
ดังเขาได้จังมาหันบ่ทันได้ตั้งกล้องคือเว้าดังคักแต่เว้าอีหยังว่าหันอี
ดังดังครับ
ว่าจังไหนก็
หยังเตะปากเตะปาก
โอ้ ฝันนอนเมื่อคืนนี่ฝันว่าแม่ชีมาหา
มาอีกแล้ว
ค่ะ
มาอีกแล้วมา
โอ้
มาจังได๋เนาะบ่จัก หูเงินพ่อไอ้แววว่าขอเข้าห้องน้ำไปเลยว่าซั่น
ขอเข้าห้องน้ำอีก
ว่าชวนมาหยังล่ะแม่ขาวว่าซั่นโอ้แม่ชีว่าซั่นเขาถาม
ครับ
ว่าชวนไปบวชเป็นหมู่แน่ว่าซั่น
มาบวชอีกบ่ครับ
แม่นมาบวชเป็นหมู่อีก
ค่ะ
คุ้มจะคุ้มจะหน่อยไปบวช
อยู่วัด คงจะไปบวชจังไดยังเป็นเนี่ย
อืม
ไปบวชที่วัดใดล่ะเพิ่นก็บ่บอกเขาจังซี่ ว่าจังได๋ได้บ่จักตื่นขึ้นมาพี่เราไปอันวัดประพงพี่ว่า
ค่ะ
แบบนั้นแบบคล้ายๆแบบเก่าเลยครับพ่อเทือง
แม่นวัดประพงวัดประพง
แบบเลขเขาเลยเนาะ
ครับเจตัง
แม่น
แต่ก่อนที่ว่าเลขเข้ากับฟันแบบนี้บ่
แบบนี้ครับ แบบนี้เลย
วัดแบบวัดประพงว่าซั่น
ค่ะ
วัดหนองป่าพง
แม่น
ครับ
จังไดจังไดได้บ่จักบ่ไปหรอกว่าซั่นเขาสิให้อยู่ผู้เดียวเนี่ยนี่งูมืดงูมืดบ่ให้ไปว่าซั่นเจ้าของว่า
ค่ะ ค่ะ
จังไดได้บ่จักบัด ว่าให้อยู่ให้นอนเป็นหมู่ผู้หนึงว่าซั่น บ่ให้ไปดอกให้ไปบ่ให้ไปเบิดให้นอนอยู่เป็นหมู่ผู้หนึงว่า ตื่นขึ้นมาพอ บ่เห็นบ่เห็นแม่ขาวจักคนเลยบัด
ค่ะ
บ่เห็นแม่ขาวจักคนเลย
อืม
ตื่นขึ้นมาอัน มาขอเข้าห้องน้ำแล้วไม่ออกว่าเพิ่นว่า
อืม
ไปบัดนี้บ่เห็นไม่ไม่ออกก็บ่เห็นไม่สี่ก็บ่เห็นจักองค์เลย
หายไปเบิด
หายไปหมดทุกองค์เลยบัดนี้
ตามสูตรครับ
ตามสูตรเลยบัดหายไปทุกองค์เลย
ตามสูตรเลย
อือหายไปทุกองค์เลย
โอ้ อืม
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาได้แล้วบัดนี้ ไม่ไม่ออกว่าซั่น ขอลาเลยเพิ่นบัด สิเมื่อแล้วบัดนี้บ่เมื่อบ่เมื่อบ่เมื่อส่งบ่ว่าซั่นโอ้ยบ่ไปดอกบ่ไกลๆในเมืองเองไกลดอกวัดประพงนี่ว่าซั่นเจ้าของเลยรถปาก รถแท็กซี่คันนั้นมาถ่ายอยู่หั่น
อืม
มาถ่ายอยู่หน้าวัด เลยเมื่อกันก็มีสีเลยโอ้แท็กซี่เลย
ค่ะ
จังได๋ได้บัด ไม่ออกว่าซั่นเลยว่าบัดอยู่หั่นเด้ออยู่อันของน้ำหั่นว่าซั่นมุมฝาอยู่ห้องน้ำหั่นเพิ่นว่าอยู่โอ่งว่าซั่นเพิ่นว่า
อีหยังครับอีหยังครับงูเมียง
อีหยังงมฝา
จักเพิ่นก็บ่บอกเฮาจังซี่กันเพิ่นก็บ่บอกเฮา ไปหั่นเด้อไปอันเปิดเบิ่งอยู่อันฝาโอ่งด่าเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสอง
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 ยังเป็นตัวเก่าอยู่
ยังเป็นตัวเก่าอีกอยู่
บอกเลขหาตก
บอกเลขห้าเจ็ดสอง
หาเจ็ดสอง
สุดยอดเลย
อืม
เอางวดที่ผ่านมาบอกตัวใด
อู้คนจริงลูกเหงาเลย
บอกว่าคันบ่คันบ่
ห้าเจ็ดสองอีกคือเก่า
โอ
งวด้ที่ผ่านมาเก้าหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดสอง
เก้าหนึ่ง
ต้องเขาบอก
ฟังครับฟัง
ห้าเจ็ดสองเด็กสองตัวแล้วเพิ่นบัดนี้ไม่ได้ว่าจักบัดนี้ เขียนมาอีกไต่ไต่หมอนให้อีกบัด
ค่ะ
ไต่หมอนทำไปไปเบิ่งได้ไม่ออกอยู่ไต่หมอนอีกว่าซั่น
อืม
จังได๋สามเก่า
สามเก้า
เนี่ย
สามเก้า
อืม
สามเก่า
สามเก้า
ถ้าคนมาเขาเลยเมสซี่ได้ปากไม่ออกว่าซั่น ถ้ามาถึงวันนี้บ่บ่ต้องมาทำบุญเลยเพิ่นว่า บ่ต้องมาทำบุญเลยบ่ซื้อของมาถวายเลยเลยเพิ่นว่า
ครับ
ให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
อืม
เตะปากนาน
งาน
ให้เตะปากเลยเพิ่นว่ามีสี่งงนี่ว่า
โอ
ให้เตะปาก้ เลยเพิ่นว่าคันบ่บวชนี่
หลายเตะปาก
ให้เตะปากเลยอาบแดดเลยเพิ่นว่า
เลือดอาบเลย
ตัวใดแม่ให้เตะปากกันบ่ออก
แม่น คันบ่ออกนี่ห้า สาม ห้าเจ็ดสองให้ซื้อ คันบ่ถือห้าเจ็ดสองให้เตะปากเลยเพิ่นว่า
ฮะ
อืม
ห้าเจ็ดสอง
แม่น
ครับ
เลขสองตัวสามเก้าว่าซั่น
สามเก้า
ค่ะ
แม่น คันบ่ถืองวดนี้บ่ให้บ่ให้มาซื้อของถวายเลยเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่า
เราต้องซื้อของมาถวายเลย
บ่บ่ซื้อบ่ต้องซื้อของมาถวายเลยเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิบ่สันหยังเลยเนาะ
มันสิว่าสันหยังเลยนมก็บ่ให้มาให้มาให้มาถวายเลยเพิ่นว่า ลากกันเลยเพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าบัด
โอ้แ
ครับ
อืม
สดงว่าเพิ่นมั่นใจแรงเนาะ
แม่น คันบ่ถืองวดให้เตะปากเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกกับทีเลยบัดว่าก็มีหมองนอนนั่นเลย
โอ้ครับครับ
ถ้าบ่ถือให้เตะปากพี่น้อง
บัดนี้ก็เลยจังได๋ไปไปเบิ่งอยู่ใต้หมอนอีกเลยว่ามีไม่ออกเพิ่นว่า
ค่ะ
อันเขียนพับไปหั่นล่ะพับไว้ในอันใส่เสื้อใส่หมอนหั่น
ค่ะ
จังได๋แดงคือๆว่าจังได๋บ่จัก
อืมแดงจริง
อื
แม่นเก้า
คืนเลย
ม
สามเก้า
สามเก้าเก้าสามกลับกันนำ
แม่นแม่น แม่น
สามเก้า
แม่นสามเก้าเก้าสาม
ครับ
ตัวที่แดงจึ้งครึ่งนี่
แดงก็คือเงอะ
ครับ
ตัวใดตัวแดงจึ้งครึ่ง
สามเก้านี่ล่ะ
สามเก้า
เลขสามตัวเจ็ดห้าเจ็ดสอง
ครับอู้จำสุด
อืม
ห้าเจ็ดสอง
ยอดเลยเรา
แม่น ท่านบ่ถือกระเตะปากเพิ่นว่าไม่ครับไม่ออกกูน่ะ
ครับ เอ้า
แสดงว่าให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
แม่นให้ไปหมดทั้งด่าง
บัดที่นี่ที่ฝันเห็น
ค่ะ
เป็นคลิปแรกเห็น เห็นเลขในก้อนก้อนเลือด เห็นเลือด เป็นเป็นตัวเลข บอกยากเลยครับ
อันอันนี้คือหมายความว่างวดนี้แมันบ่เพิ่นให้มาแล้วแมัน
ครับ
ให้มาแล้ว
บ่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเที่ยวสิสรุปให้ฟังเดี๋ยวไปหน่อยขอขอเที่ยวขอสรุปหน่อยหนึ่ง
เอออ่ะ เออ
คลิปแรกมาติดตามนั่นครับ ผมเมสซี่มา
ค่ะ
มา มาสองคนบอกพอเที่ยวก็จำบ่ได้แล้วนี่แต่ว่าก่อนเมื่อเพิ่นว่าไปขอของน้ำเพื่อกัน
ครับ
อืม
ขอของน้ำ
ค่ะ
พอดีมันไปเขียนไว้ในห้องน้ำนั่นเลขใส่กระดาษทิชชู่สามเจ็ด
ครับ
เนาะ
อืมอันนี้คลิปแรกที่ได้ลง
ครับครับ
แมน
ไปแล้วทางช่อง
แมน
สตาร์ด้าชาแนลบ่าวแอมลอดทง
ครับ ครับ
เลาะทุ่ง
ลอดทุ่งลอ
ครับ ครับ ครับผม
ลอดถุงเจ๊ตังว่าลอดทง
เราตรงอันเดียวกันครับ
เดียวกันนั่นแหละครับ
ครับผม
แต่ล่าสุดเพิ่นมาบอกกูได้แม่
อันนี้
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี่ล่ะ
อันนี้ละล่าสุด
โอ้ไม่ไม่ได้ตัวนี้
แม่น
ครับ
ความฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ มามาบวชว่าไม่สิไม่ออกว่าซั่นโอ้โหเดี๋ยวนอนนอนนอนหลับก็บ่หลับ ไปไปบวชเป็นหมู่แน่ว่าเพิ่นว่า
จ้า
บ่มีหมู่ว่าซั่นหมู่นี่มันทุกองค์ทุกคนว่า
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่า
เดี๋ยวนะครับบัดนี้ขออนุญาตแทรกเนี่ยอันทะเบียนรถแท็กซี่มันเป็นตัวไหนครับ
มัน
ตัวไหน
ห้าเจ็ดสอง
โอ
ห้าเจ็ดสอง
แม่น้
ทะเบียนรถแท็กซี่เด้
แม่น
ก็ตรงกันอีกครับ
เอา
ห้าเจ็ดสองอีก
เลขคนไห้กับตัวนี้ทะเบียนรถกับตัวนี้บอก
ภายในนี้ภายทะเบียนก็เจ็ดสองอีกห้าเจ็ดสองอีก
สีไหนครับทะเบียนรถเนี่ย
มันมันสีแดง
แดงจึงคืงอีก
แดงคือเลย
ครับครับครับ
ยกผู้หญิงอย่างดี
ยกผู้หญิงอีก
ยกผู้หญิง
แม่น
โอ้
ยกผู้หญิงอีกอย่างดี
สม
ครับ
สมว่ามาหับเมซี่เนาะ
ผู้หญิง
ว่าเมซี่เพราะ
ผู้
มาหับเมซี่ทะเบียนก็ยกผู้หญิง
ผู้หญิงอย่างดี แม่นยกผู้หญิง
ครับ
ผู้หญิงมาบอกเนาะ
แม่นแม่น อืม
โอ้คือบอกคักบอกแน่แท้
บอก ถ้าบ่ถือเตะปากเพิ่นว่า
ครับ
แม่น
จ่าเตะปากได้เด้พี่น้องเลยนะคะเพราะว่าเพิ่นว่าถ้า
ครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ
ค่ะเป็นตัวเลขของแม่หน่อยเนาะคนดวงเฮงหางวดซ้อนค่ะท่านผู้ชมถ้าบ่ถูกให้เตะปากเลยว่าซั่นห้าเจ็ดสองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามเก้าเจ็ดสามค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของแม่หน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางอ่าถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังเอ่อให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุอ่า
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ